ใส่ประกอบครัชก้อนนะครับ จะใส่ลูกปืนวันเวย์ก่อนนะครับ ปืนเปลี่ยนใหม่นะครับ จะใส่ยากหน่อยนะครับ ใส่ลูกปืนลงไปนะครับ จริงๆต้องใส่สปริงก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่แป๊บหนึ่งนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ สปริงแล้วก็ลูกปืนนะครับ ใส่ยากหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้ตัวนี้นะครับ ปิด ก็ใส่กิ๊บนะครับ เดี๋ยวค่อยลองนะครับ เดี๋ยวผมใส่น้ำมันก่อนนะครับ แล้วก็ลองดูนะครับ ต้องเป็นวันเวย์นะครับ จะหมุนได้ไปหนึ่งทางนะครับ ตัวนี้ลองก็ได้นะครับ นี่ครับ มันจะหมุนได้หมุนกลับไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ใส่ครัชก้อนนะครับ ใส่ลูกยางก่อนนะครับ โอเคนะครับ ใส่ลูกยาง3ตัวแล้วนะครับ แล้วก็เกี่ยวสปริงคลัตช์ก่อนนะครับ นี่ครับ กดเข้าไปนะครับ ใส่อีกนะครับ นี่ครับ แล้วก็เกี่ยวสปริงตัวนี้นะครับ เข้ากับอีกตัวนะครับนี่ครับ นี่ตรงรูนี้นะครับ สปริงนี้นะครับ เกี่ยวเข้าไปกับรูนั้นนะครับ ยากหน่อยนะครับ นะครับ เกี่ยวทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมืดหน่อยนะครับ วันนี้ฝนตกนะครับ ใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ทางด้านนี้ลงด้านล่างนะครับ นะครับ มันจะโกงขึ้นมานะครับ แล้วก็ ตัวนี้อีกทีนะครับ แล้วก็ตามด้วยกิ๊บนะครับ กิ๊บแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปตรงนี้นะครับ ใส่ข้างในมานะครับ ขออนุญาตใส่แป๊บนึงนะครับ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ใส่กับ ตัว ชามคลัตช์ได้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวล็อก เดี๋ยวไปใส่กับรถนะครับ แล้วก็ใส่แหวนนะครับ แหวนด้านนี้ขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็ใส่น็อตครับ แล้วก็ ปิดฝานะครับ น็อต3ตัวนะครับ ก็จบครับผม